ฤดูหนาวมาถึงแล้ว ความหนาวเย็นเยือกมาพร้อมกับปีศาจที่น่าขนลุกค่ะ ที่จะตื่นขึ้นมาเฉพาะในฤดูหนาวเท่านั้น ใครที่คิดว่าหนาวเนี้ยจะมีความสุข อาจจะต้องรู้จักกับปีศาจร้ายพวกนี้ซะก่อนค่ะ วันนี้นิตาและรายการ Scary Top List เลยอยากพาทุกคนไปพบกับ 10 ปีศาจที่มาพร้อมกับฤดูหนาว จะได้คอยช่วยกันระวังเอาไว้ค่ะ แล้วก็ถ้าไม่อยากจะเจอปีศาจ10 ตนต่อไปเนี่ยแหละนะ ก็รีบกดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งไว้เลยจ้า ทีม Nickymouth เนี่ยจะปกป้องเพื่อนๆเองค่ะ เอาละเราไปเริ่มกันที่อันดับ 10 กันเลยค่ะ อันดับที่ 10 Yuki-onna Yuki-onna หรือว่านางปีศาจหิมะ ปีศาจสาวสัญชาติญี่ปุ่น เป็นผู้หญิงหน้าตาสะสวย ผมดำขลับและผิวขาวซีดราวกับเรืองแสงได้เหมือนหลอดนีออนเลยค่ะ แต่ว่าอย่าหลงกลไปนะคะ ถึงแม้ว่าท่อนบนจะดูสวยงาม แต่เมื่อมองต่ำลงไปแล้วก็จะพบว่าเธอไม่มีขาค่ะ แค่ลอยไปตามแรงลมหิมะ Yuki-onna มักจะปรากฏตัวต่อหน้านักเดินทางที่อยู่ท่ามกลางพายุหิมะค่ะ แล้วก็จะเป่าลมหายใจหิมะเนี่ยใส่พวกเขาจนเขากลายเป็นศพแช่แข็งไปเลย บางเรื่องเนี่ยก็บอกว่าเธอจะอุ้มเด็กอยู่ด้วยนะคะ เป็นการเรียกร้องให้ดูน่าสงสารจนนักเดินทางเนี่ยอยากจะเข้ามาช่วยเหลือค่ะ แต่ว่าใครที่ใจอ่อนไปช่วยเหลือแล้ว แล้วก็ดันไปแตะตัวเด็กแล้วก็จะต้องกลายเป็นน้ำแข็งไปในทันทีค่ะ ต่อมากับอันดับที่ 9 คาลิคานซารอย ปีศาจตัวนี้ค่ะ มาจากตำนานในเทพนิยายกรีก เป็นสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆ หน้าตาเหมือนตัวโนมส์ พวกมันต้องการทำลายมนุษยชาติ หรือว่าทำลายโลกใบนี้นี่แหละค่ะ ด้วยการถอนรากถอนโคนต้นไม้แห่งชีวิต หรือที่เรียกกันว่า The Tree of Life ที่ยึดแกนของโลกเอาไว้ไม่ให้ล่มสลายค่ะ ช่วง 12 วันในหน้าหนาวของวันเหมายัน เจ้าคาลิคานซารอยเนี่ยจะขึ้นมาป่วนโลก และก็จะชอบแอบเข้าไปในบ้านของผู้คนค่ะ ทำลายข้าวของเอ่ยขโมยของเอ่ยชาวบ้านเนี่ยจึงต้องเอากระชอนหรือว่าตะกร้าเนี่ยนะคะ ไปวางไว้หน้าประตูบ้าน เพราะว่าปีศาจพวกนี้มันไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่เลยค่ะ แล้วพวกมันจะตกลงไปในตะกร้าค่ะ แล้วก็ไม่สามารถปีนออกมาได้ สุดท้ายก็ต้องมุดดินหนีอย่างเดียวค่ะ อันดับที่ 8 คิริน คิรินเป็นวิญญาณสุนัขที่ชั่วร้าย บางคนเรียกมันว่าสุนัขแวมไพร์หรือว่าหมาจากนรกค่ะ หน้าตาของมันนะคะ ก็คล้ายๆกับหมาป่าเนี่ยแหละ แต่ว่าหัวโล้นๆตัวใหญ่มากๆ มีหาง อุ้งเท้าแล้วก็ริมฝีปากที่เป็นสีเข้มค่ะ และพวกมันนะก็จะโผล่มาเฉพาะหน้าหนาวเท่านั้นค่ะ ช่วงหน้าหนาว เจ้าวิญญาณสุนัขตัวนี้จะซุ่มรอคนโชคร้าย แล้วก็พุ่งเข้าทำร้ายในตอนกลางคืนค่ะ แล้วมันก็จะขบกัดคนนั้นจนตาย แต่ว่าโชคดีนะคะ ที่มันพอจะมีวิธีที่รอดตายอยู่บ้าง ก็คือเราต้องรีบสังเกตมันให้ได้ก่อนที่มันจะเข้าถึงตัวเรานะคะ แล้วก็ตะโกนชื่อมันว่าคิรินดังๆออกมาเลย มันก็จะหนีไปค่ะ มาต่อกันที่อันดับ 7 กับ Nuckelavee ดูจากภายนอก Nuckelavee คล้ายๆกับเซนทอร์ มันมีสองหัวในตาใหญ่โตสีแดง ที่มองแล้วเหมือนมีลูกไฟอยู่ข้างใน มันไม่มีผิวหนังค่ะทำให้เราเนี่ยสามารถมองเห็นเส้นเลือดปูดๆออกมาจากตัวมันได้เลย Nuckelavee อาศัยอยู่ที่หมู่เกาะทางตอนเหนือของสกอตแลนด์ค่ะ ในหน้าร้อนมันจะซ่อนตัวอยู่ใต้น้ำ ส่วนหน้าหนาวเนี่ยเป็นเวลาออกล่าเหยื่อของมันค่ะ ลมหายใจของ Nuckelavee เนี่ยค่ะมีกลิ่นเหม็นแล้วก็เป็นพิษค่ะ หากมนุษย์คนใดหายใจลมหายใจของมันเข้าไป จะตายทันที แถมมันยังสามารถสาปให้หมู่บ้านต่างๆเนี่ยเกิดความแห้งแล้งอดอยากได้อีกด้วยนะคะ ชาวบ้านจึงพากันบูชามันค่ะ เพราะว่าหวาดกลัวว่าหมู่บ้านของตัวเองเนี่ยจะต้องแห้งแล้งค่ะ อันดับที่ 6 โคกุกผักหนึ่งในปีศาจที่เก่าแก่ที่สุดถือกำเนิดขึ้นเมื่อ 40,000 ปีก่อนค่ะ มันมีขนาดรูปร่างที่ใหญ่เหมือนกับแมมมอธแต่มีหน้าท้องที่ป่องแล้วก็ขาเหมือนกบค่ะ แสงอาทิตย์เนี่ยเป็นสิ่งเดียวที่สามารถฆ่าพวกมันได้ค่ะ มันอาศัยอยู่ใต้ดิน และช่วงเหมายันในหน้าหนาวเนี่ยเป็นช่วงเดียวที่พวกมันขึ้นมาเพื่อล่าสัตว์ และก็สร้างความหวาดกลัวให้กับคนในท้องถิ่นค่ะ แต่เมื่อหมดหน้าหนาวแล้ว มันก็ต้องรีบกลับลงใต้ดินไปทันที เพราะเพียงแค่แสงแดดแวบเดียวก็สามารถฆ่ามันได้แล้วค่ะ มาถึงอันดับที่ 5 กันแล้วค่ะ กับพาไลยักษ์ปีศาจตัวนี้มาจาก阿拉สกา เป็นสัตว์ทะเลขนาดยักษ์ที่มีหัวเหมือนงูที่ยาวเกือบ 3 เมตร มีขนหนา มี 6 ขา มีครีบหลัง 3 อันค่ะ และหัวของมันเนี่ยมีถึง 2 หัวด้วยกันเลยนะคะ มีลิ้นเป็นเมือกยาวออกมาที่สามารถตวัดมนุษย์เข้าปากได้ภายในคำเดียวเลย ปกติแล้วเนี่ยมันจะชอบนอนชิลๆอยู่ใต้น้ำค่ะ และจะออกล่าเหยื่อในฤดูหนาวเท่านั้น ชาว阿拉สกาเชื่อว่าสามารถจะเรียกพาวลายักษ์เนี่ยออกมาได้นะคะ โดยการเคาะที่ตรงกลางพื้นท่าเรือที่ทำจากไม้เท่านั้นค่ะ หรือว่าเคาะที่ตรงกลางของเรือคายักไม้ก็ได้ค่ะ แต่ใครจะกล้าลองล่ะ อันดับที่ 4 Wendigo ปีศาจตัวเนี้ยหน้าตาเหมือนมนุษย์เลยค่ะ แต่ว่าตัวเป็นสีเทานะคะ มีดวงตาที่น่ากลัวมาก ตัวมันเหม็นคลุ้งเลยค่ะ ริมฝีปากก็มีคราบเลือดเกรอะกรังนะคะ หัวคล้ายๆกับหมาป่า แต่ว่ามีเขาโผล่มาที่หน้าผากค่ะ มันอาศัยอยู่ในแอตแลนติกตอนเหนือค่ะ อาหารที่โปรดปรานของมันที่สุดก็คือมนุษย์นี่แหละค่ะ มันจะล่าเหยื่อด้วยการล่อลวงไปยังที่ร้างเปล่าเปลี่ยวนะคะ โดยวิธีการปลอมเสียงให้เหมือนกับคนค่ะ เมื่อเหยื่อหลงกลก็จะจับเหยื่อกินทั้งเป็น เขาบอกว่ามนุษย์ที่ตะกะแล้วก็สกปรกเนี่ยจะโดน Wendigo เข้าสิงค่ะ แล้วมันก็เคยเกิดขึ้นจริงๆนะคะ เมื่อปีคริสตศักราช 1879 เนี่ยที่รัฐแอลเบอร์ตาในแคนาดา ชายที่ชื่อสวิฟต์รันเนอร์เนี่ยถูกจับข้อหาฆาตกรรมสมาชิกในครอบครัวตนเองนะคะ แล้วเขาก็กินเนื้อพวกเขาในช่วงฤดูหนาวที่ยาวนานค่ะ โดยเขาอ้างว่าเขาถูกวิญญาณของ Wendigo เข้าสิงค่ะ ถัดมาที่อันดับที่ 3 กับอิจิรัก เจ้าตัวนี้เป็นครึ่งสัตว์ครึ่งมนุษย์ ว่ากันว่ามันอาศัยอยู่ระหว่างโลกของความเป็นกับความตายค่ะ อิจิรักมักจะหาทางหลอกล่อเด็กๆเนี่ยให้หลงกลแล้วก็พาไปเลี้ยงดูอย่างดี จากนั้นเมื่อเด็กคนนั้นอ้วนจนดูน่ากิน มันก็จะเขมือบเด็กคนนั้นเคี้ยวเนื้อหวานๆอย่างอร่อยอร่อย เด็กๆต้องระวังตัวกันให้ดีนะคะ ไม่ไปไหนกับคนแปลกหน้านะ ข้อสังเกตเวลาอิจิระปรากฏตัวค่ะ จะมีเสียงคล้ายๆกับนกหวีดดังขึ้น ถ้าได้ยินเสียงแบบนี้ให้วิ่งหนีไปไกลๆเลยนะคะ เพราะว่านี่อาจจะเป็นเสียงของปีศาจอิจิระก็ได้ค่ะ มาถึงอันดับ 2 กันแล้ว กับมาฮาฮาปีศาจเอสกิโมชนิดหนึ่งที่อาศัยอยู่ในแคนาดา มันผอมมากจนเห็นกระดูกได้ผ่านผิวหนังสีฟ้าของมันค่ะ มันมีเล็บที่ยาวคมดุจใบมีด มาฮาฮามักจะยิ้มและก็หัวเราะคิกคักขณะที่มันทรมานเหยื่อ เพราะว่ามันชื่นชอบการเห็นคนถูกทรมานเป็นอย่างมากค่ะ มาฮาฮาจะจั๊กจี้เหยื่อของมันจนตายค่ะ ฟังดูสนุกดีใช่ไหมล่ะ ไม่เห็นจะน่ากลัวเลยนะ แต่อย่าลืมไปนะคะว่าเล็บของมันเนี่ยยาวแล้วก็คมเหมือนใบมีด การจั๊กจี้นี้ก็จะกลายเป็นการฉีกเนื้อเหยื่อทีละนิดทีละนิด เรามาถึงอันดับหนึ่งกันแล้วค่ะกับเชนู ดูจากภายนอกนะคะ เชนูคล้ายกับมนุษย์มากๆ เพราะว่ามันเคยเป็นมนุษย์มาก่อนนั่นเองค่ะ แต่ว่ามันเป็นมนุษย์ที่มีน้ำหนักเกินหรือว่าอ้วนมากๆนั่นแหละ และแถมก็มีจิตใจโหดเหี้ยมค่ะ มนุษย์คืออาหารสุดโปรดปรานของเชนูเลยค่ะ และเมื่อทำแบบนี้บ่อยๆ ก็จะถูกวิญญาณร้ายเข้าสิง และกลายเป็นยักษ์เชนูในที่สุด จากเคยเป็นมนุษย์ก็กลายเป็นปีศาจเฉยชาไม่สนใจใคร แต่ว่าปีศาจตัวนี้นะคะ สามารถกลับกลายมาเป็นมนุษย์ได้อีกครั้งค่ะ โดยปีศาจตัวนั้นจะต้องเข้มแข็งพอที่จะดึงหัวใจตัวเองออกมา แล้วก็เอาหัวใจมนุษย์นั้นแทนที่เข้าไปค่ะ หรือว่าทำให้หัวใจของตัวเองนั้นละลายออกมาค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมล่ะคะ ว่าหน้าหนาวจะพาปีศาจเหล่านี้มายืนโลกมนุษย์พร้อมๆกับลมหนาวด้วย เพื่อนๆต้องระวังนะคะ เพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยไม่ธรรมดาเลยจริงๆค่ะ ถึงจะมาแค่ช่วงหน้าหนาว แต่ถ้าบังเอิญโชคร้ายไปเจอเนี่ยก็แย่เลยนะ และสำหรับใครที่เพิ่งผ่านมาเจอกัน ฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าพวกเราเนี่ยจะนำเรื่องราวน่าขนลุกแบบนี้มาให้ฟังกันทุกๆสัปดาห์เลยค่ะ สำหรับฤดูหนาวปีนี้ก็ระวังกันไว้ให้ดีนะคะ ไปละ บ๊ายบาย